ภาพรวมเศรษฐกิจอเมริกามันมีตัวเลขอะไรอีกที่ที่ทำอาจจะทำให้เฟดเนี่ยคิดว่าต้องคงดอกเบี้ยนะครับ เช่น นะครับ เรื่องของรายจ่ายนะครับ Investor purchase เรื่องของรายจ่ายบ้านครับ การซื้อบ้านตอนนี้มันดำดิ่งลงมานะครับ เอ่อเหลือ index มันลงมาประมาณหน่วยมันประมาณเนี่ย สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าหน่วยแม่งคืออะไรนะ แต่มันดิ่งลงมาเทียบเท่ากับการติดลบ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว แปลว่าถ้าปีที่แล้วมีคนซื้อบ้านร้อยคนปีนี้ก็จะเหลือเพียงแค่ห้าสิบเอ็ดคน ประมาณนั้นน่ะมันดิ่งลงมาขนาดนี้เอาขออภัยเออประมาณนั้นใช่ เพราะว่ามันเออเปอร์เซ็นต์ change มัน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ วาย โอ วาย ถูกป่ะสถานการณ์เศรษฐกิจในอเมริกาหลายๆอย่างมันก็หดตัวนะครับ ถัดมาเนี่ย แต่มันก็จะมีความขัดแย้งกันบางอย่างว่า เศรษฐกิจไม่ดีแต่ตัวเลขการจ้างงานเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังตึงตัวอยู่นะครับ เมื่อวานเนี่ยมีการรายงานตัวตัวเลข job opening นะครับ ปรากฏว่าก็มีตำแหน่งงานใหม่ๆเปิดรับเนี่ยอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง ล้านตำแหน่งนะครับ สิบจุดหนึ่ง ล้านตำแหน่งเมื่อเอามาหารด้วยจำนวนคนว่างงานในปัจจุบันของอเมริกาเนี่ย แม่งได้เรโชมันเลยดีดตัวขึ้นเห็นป่ะส่วนต่างเนี่ยมันก็ห่างขึ้นหมายความว่า ถ้าเป็นรูปข้างบนเนี่ยครับเราเอาตำแหน่งงานใหม่หารด้วยคนว่างงานถ้ารูปข้างล่างเอาตำแหน่งงานใหม่ลบด้วยคนว่างงานนะ มันเพิ่มขึ้นน่ะโดยสรุปแล้วก็คือสเปรดมันมันห่าง นะครับ เดี๋ยวผม กลับมาที่รูปนี้ คือสเปรดแบบจะพูดไงดีวะคือตำแหน่งงานนะมันอย่างเงี้ย อัตราการแล้วคนว่างงานอ่ะมันไม่ได้เพิ่มขึ้น มันมีระยะห่าง นะแล้วกลายเป็นว่าคนว่างงานหนึ่งคนอ่ะมีงานใหม่รองอยู่อ่ะรออยู่อ่ะ ถึง หนึ่งจุดแปด งาน นะฮะ แบบเนี้ยตลาดแรงงานอเมริกาก็ยังเรียกว่ายังตึงตัวอยู่ไงนะครับคิดเอาเองดิ นะครับฉะนั้นตลาดแรงงานในอเมริกาในอนาคตมันก็ตอนนี้ดูเหมือนตึงตัวแต่มันเน้นไปทางด้านพวก พวก พวกแบบ พวกพวกวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีมากกว่านะครับ อ่ะกลับมาต่อกันเรื่องของเราก่อนนะฮะเรื่องอเมริกาก็น่าจะจบลงนะฮะเขาก็บอกว่า โดยสรุปแล้วนะครับ <laughs> อเมริกาแม่งโคตรเจ๋งเลยตอนนี้ Sell in May go away ไม่มีนะครับเรื่อง debt ceiling drama ก็ไม่มีเรื่อง earning recession การปรับลดประมาณการกำไรก็ไม่มีเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยก็ไม่มีเรื่องของ sticky inflation ก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยตอนนี้ตลาดอเมริกาโคตรดีเลยโอ้โห แจ่มมากเลยนะฮะว้าวนะฮะนะบรรยากาศดูดีดูดีนะครับแต่ว่าความความดูดีแบบนี้ผมบอกได้เลยนะมันไปคล้ายๆกับอะไรรู้ว่ามันไปคล้ายๆกับปีนี้ครับเออมันไปคล้ายๆกับปีนี้ นะครับ มันไปคล้ายๆกับปีสองพันหกปีสองพันหกเนี่ยคือตลาดอเมริกาก็คือเส้นสีฟ้าเนี่ยโอ้โหมาได้ดีสวยงามนะครับแล้วก็สะดุด เจอเรื่อง Bear Stearns ไปเลยเลยสะดุดแต่ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยุคที่แบบว่าตลาดอสังหาดีนะครับเอ่อเรื่องของเอ่อผลพวงของการ dot ช่วง dot com ใช่ป่ะ dot com อาจจะแตกแต่ว่ามันเป็นการเปิดโลกเทคโนโลยีใบใหม่ของอเมริกานะครับมันเป็นยุคเรื่องเรืองของ ของ Apple นะ Apple ก็เปิดตัวเรื่องของ iPhone ขึ้นมานะครับทุกอย่างมันกำลังแบบดีอ่ะมันโดนเรื่อง Bear Stearns มันก็ย่อลงนิดหน่อยมาพร้อมๆกับอะไรเส้นสีบานเย็นเนี่ยนะฮะก็คือเฟดเนี่ยก็หยุดการขึ้นดอกเบี้ยเงินเฟ้อก็เริ่มปรับลดลงหุ้นแม่งก็ขึ้นต่อไปนะฮะขึ้นต่อไปประมาณแบบเป็นปีอ่ะขึ้นไปอีกหนึ่งปี ก่อนที่จะมาเจอ Hamburger Crisis นะฮะดำดิ่งลงสู่นรกนะครับ ผมบอกได้เลยว่าบรรยากาศแม่งคุ้นๆกับปัจจุบันมากเลย คือเราเพิ่งมาเจอเรื่องอะไรเจอเรื่องของ เอส วี บี Signature First Republic Bank ใช่ป่ะ แล้วก็มีเรื่อง Credit Suisse ยู บี เอส ด้วยนะครับ คือมันเริ่มมีปัญหาในภาคการเงินเกิดขึ้นนะครับ เอ่อเฟดเองก็ขึ้นดอกเบี้ยจนมาถึงจุดที่จะจะคงละเงินเฟ้อก็เริ่มแผ่ว คล้ายกันว่าแล้วหุ้นก็ขึ้น เออมันดูเหมือนไม่มีอะไรแล้วอ่ะมันให้อารมณ์กับตอนสองพันหกเลยนะแล้วสุดท้ายแล้วอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรมันมีสัญญาณเตือนมาแล้วแต่เราไม่มอง สุดท้ายไอ้สัญญาณเตือนเนี้ยแม่งก็กลายเป็นวิกฤตใหญ่ตามมาจริงๆเมื่อปี สองพันเจ็ด สองพันแปด ก็คือตอน Hamburger Crisis ตอน Lehman Brothers ล้ม เราผมก็ไม่รู้ว่าในอนาคตข้างหน้าเราจะมีเรื่องไหมนะแต่ผมช่างรู้สึกว่าบรรยากาศตอนนี้ของอเมริกาเนี่ยเหมือนตอนนั้นมากๆชิลไม่มีอะไร แต่ไม่มีอะไรที่นี้เหมือนรอมีเรื่องนะครับแต่ข่าวดีก็คือมันคงจะไม่ได้มีเรื่องภายในสามเดือนนี้หรือหกเดือนนี้ นะครับถ้าจะมีอาจจะต้องแบบหกถึงสิบสองเดือนน่ะ ตลาดหุ้นอเมริกามันก็จะไปได้ก่อน นะครับแล้วโหเอาแค่ขึ้นสักสามเดือนเราก็รวยแล้วถ้าเราเกาะกับมันถูกทางใช่ป่ะ ก็ผมก็ยังคงเหมือนเดิมว่า ถ้าเกิดคุณจะเกาะไปกับตอนนี้ความเรื่องของ เอ ไอ boom เนี่ยก็เน้นไปที่ เค ที ดับเบิลยู ที เอ ไอ นะครับลงทุนในเอ่อมันเป็นกองทุนรวมนะที่ลงทุนในธุรกิจที่ได้ประโยชน์จาก เอ ไอ ไม่ว่าจะเป็น NVIDIA นะครับ Tesla นะครับ Marvell Technology นะครับอื่นอีกอีกมากมายนะครับใครก็ตามที่ได้ประโยชน์จากตัว เอ ไอ boom เนี่ยก็ เค ที ดับเบิลยู ที เอ ไอ เขาก็จะมีหุ้นตัวพวกนี้ไว้อยู่ในพอร์ตเราก็เข้าไปซื้อหน่วยนะครับลงทุนตามไปด้วยครับ นะครับ โอ้คุณบอนนี่อเวนเจอร์ ผมว่าไม่ควรไม่ควรไปอ้างอิงอะไรแบบนี้นะครับ คือผมลบแล้วกันเพราะว่าก็ถือว่าเป็นแฟนเพจที่อยู่มา นานอ่ะ น่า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 แบนทิ้งนะ นะครับไป ไปพูดถึงในสิ่งที่ไม่ควรไปพูดอะครับไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะแต่ว่า มันมันไม่ดีอะจะแบนดีไหมเนี่ยผมว่า อย่าทำแบบนี้เลยนะฮะ คือไป ไป มันถือว่าเป็นการหมิ่นเบื้องสูงอ่ะ เออเดี๋ยวคุณโดนมหนึ่งหนึ่งสองผมไม่รู้ด้วยนะ ผมต้องลบอ่ะมันไม่ดีนะครับแล้วมันแต่ปัญหาคือมันไม่มีลบผมเลยต้องแบน ก็แบนแล้วกัน เออก็แบนแล้วกัน นะครับ นะครับ โอ้ โอ้อยู่ดีไม่ว่าดี นะฮะ อ่ะต่อนะฮะนะครับ ทีนี้กลับมาเนี่ยนะครับเอ่อเรื่องที่ผมกำลังคิดว่ามันก็น่าเป็นห่วงในอนาคตนะมันก็แปลกๆนะตลาดหุ้นก็ดีใช่ป่ะแต่เงินเนี่ยยังคงเข้าในอะไรครับ Money Market Fund เนี่ย เป็น New High นะฮะ New High เป็นประวัติการณ์คือแปลว่ามันก็ยังมีกลุ่มคนหนึ่งที่เขามีความระแวงอะไรบางอย่างอยู่เงินเขาก็ยังวางใน Money Market นะครับไม่ได้ไปวางในบอนด์ด้วยนะวางใน Money Market นะครับแล้วมันยังมีความหวาดระแวงบางอย่างอันนี้ก็แปลกๆนะครับเงินเข้า Money Market New High ถัดมานะครับหุ้นอเมริกาดีก็ใช่ว่าจะดีกันทั่วโลกนะครับเพราะว่า ตัว เขาบอกว่าเกิดเป็นเหตุการณ์เนี่ย Stark Divergence in China นะครับ Stark Divergence in China หมายความว่าแม่งคนละเรื่องเลยอะไรเงี้ยมันแปลเป็นไทยนะคนละทางเลยกันแบบสุดโต่งเลย Stark ในที่นี้ก็จะแบบมันแปลว่าอะไรครับ เอ่อ Stark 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 นะครับอืมครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะมันแปลได้เยอะหลายคำนะครับ นะครับ ประมาณแบบ อ๋อ สิ้นเชิงเคร่งครัดเต็มตัวนะฮะตายตัวอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้น Stark Divergence ก็อารมณ์ประมาณแบบว่าต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ หุ้นจีนเนี่ยตอนนี้ต่างกับประเทศอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหุ้นอินเดียหุ้นอเมริกาหุ้นไต้หวันหุ้นญี่ปุ่นนะฮะหุ้นหุ้นไต้หวันตอนนี้บวกไปเกือบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ตรงกับที่ผมเคยบอกนะว่าปีนี้มันเป็นปีของ North Asia แน่นอน Korea ก็บวกสิบห้าญี่ปุ่นก็บวกประมาณสิบสามใช่ป่ะแต่จีนแม่งดำดิ่งละนะครับโดยเฉพาะ China ห่างเสง China Enterprise นะครับก็แปลว่าพวกหุ้นจีนที่จดทะเบียนในฮ่องกงอ่ะ อย่างหนักนะฮะตอนนี้นะครับเช่นเดียวกับหุ้นไทยนะตอนนี้ก็หนักนะครับหุ้นจีนตอนนี้ ถือว่าโดนอะไรอยู่นะครับก็โดนความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจนะครับที่มันไม่ได้เติบโตดีกว่าที่คิด นะครับ manufacturing นะครับพวก พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตเนี่ยต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับ new order เริ่มดิ่งลงมานะครับ new export order ก็ดิ่งลงมาต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับ service ก็จะเริ่มต่ำลงมาละนะครับ construction ก็ดิ่งลงมานะครับทุกอย่างแล้วมันดูมันดูมันดูแย่ลงอะครับมันไม่ได้ดีเหมือนอย่างที่เราคาดหวังเมื่อตอนต้นปี นะครับแล้ว นักลงทุนตอนนี้เขากังวลอะไรเขาก็กังวลเรื่องของนโยบายของจีนนะครับกังวลเรื่องของอะไรครับตัวเอ่อ mortgage นะครับ mortgage back นะครับก็คือพวกสินเชื่ออสังหานะครับ พวกเนี้ย มันก็มีความกลัวกันอย่างต่อเนื่อง นะครับก็นำไปสู่เรื่องของกระแสเงินทุนไหลออกนะครับนักลงทุนต่างชาติตอนนี้ก็ระบายของออกมาแล้วสองเดือนติดต่อกัน นะครับก็ เอ่อเขาบอกว่าขายขายต่อเนื่องสองเป็นเดือนที่สองแล้วอ่ะ ทั้งในเดือนของเมษาแล้วก็ในเดือนของพฤษภานะครับก็ถือว่าน่าผิดหวังนะผมเองก็ผิดไปจากที่คาดหวังจริงๆนะครับเพราะว่า ผมก็มีความคาดหวังว่าปีนี้จีนจะฟื้นแล้วหุ้นจีนก็ควรจะต้องดีขึ้นแต่ปรากฏว่า อืม แต่ปรากฏว่ามันก็มีเรื่องให้เรากังวลอีกอยู่ดีอ่ะเออไม่รู้จะพูดไงวะ มันมีทั้งเรื่องโควิดมันมีทั้งเรื่องของตัว mortgage นะครับ mortgage mortgage back ไอตัว mortgage back security ของตัวจีนเองก็คือสินเชื่อภาคอสังหาเองนะครับ แล้วก็ มีเรื่องความเสี่ยงของนโยบายของจีนอีกนะครับกลายเป็นว่าไอการเติบโตที่เราเห็นเมื่อตอนต้นปีนะมันมันไม่ได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะอย่างตัวเลขไตรมาสสองออกมาแล้วคงแย่ ฝรั่งนักลงทุนต่างประเทศก็ขายหุ้นจีนต่อเนื่องนะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นหนึ่งในเรื่องที่ผมค่อนข้างเซ็งนะผิดจากที่คาดหวังนะครับ ถัดมาเป็นเรื่องออยนะครับน้ำมันเนี่ยสัปดาห์นี้มันติดลบก็จริงนะครับแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยมันเริ่มเด้งกลับขึ้นมาละ นะครับ Goldman Sachs เองก็ออกมายอมรับว่าเดิมทีเขาเชียร์น้ำมันนะครับแล้ว ก็ยอมรับว่ามันมันผิดพลาดเขามองว่าเดิมทีเขาคิดว่าฝั่ง supply ผลผลิตน้ำมันเนี่ยมันจะลดลง แต่กลายเป็นว่ารัสเซียเข้ามาเติมอ่ะแล้วก็อเมริกาก็เติมด้วยระบายน้ำมันคลังสำคลังสำรองน้ำมันทางยุทธศาสตร์อ่ะฝั่งความต้องการใช้น้ำมันเนี่ยจีนไม่ได้เด่นอย่างที่คิด อ่ะโดยทำให้ที่เขาคิดว่าน้ำมันมันจะเกินกว่าความต้องการเนี่ยมันกลายเป็นเอ้ยไม่ใช่น้ำมันมันจะต่ำกว่าความต้องการความต้องการจะสูงกว่าผลผลิตน้ำมันเนี่ย มันเลยไม่เป็นแบบนั้นนะราคาน้ำมันก็เลยปรับลดลงแล้วมีความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจจีนรออยู่ด้วยนะครับมันก็เลยซ้ำเพราะนั้นก็ตามทีเขาก็บอกว่ายังไงก็แล้วแต่ เขาก็เชื่อว่าน้ำมันก็จะลงไปมากกว่านี้ไม่ได้เท่าไหร่หรอกเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวการประชุม โอเปก ในวันที่สี่นี้น่าจะได้เห็นนะครับการออกมาตรการหรือ action บางอย่างของตัวซาอุนะฮะรัสเซียอาจจะไม่เห็นด้วยกับซาอุแต่ซาอุคงเล่นต่อนะครับเพราะว่าตัว โมฮัมเหม็ดเอ่อไอตัวบิลาซิกเนี่ยซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานของซาอุก็ออกมาย้ำแล้วว่าบรรดาพวกขา short ต่างๆที่ short น้ำมันอยู่ตอนนี้ระวังไว้ให้ดี นะครับก็อยู่วันที่สี่นี้เราก็ต้องรอดูว่าเขาจะมีเซอร์ไพรส์ในการปรับลด น้ำมันอะไรอีกไหมนะครับ แล้วก็ราคาน้ำมันที่เป็นแบบนี้ทางฝั่งอเมริกาเองก็พร้อมที่จะกลับเข้ามาเก็บ นะฮะกลับ กลับกลับเข้ามาเก็บอ่ะ นะเก็บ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 น้ำมันเนี่ยคืนกลับเข้าไปในตัว เอส พี อาร์ ก็คือตัวคลังสำรองน้ำมันทางยุทธศาสตร์ Strategic Petroleum Reserve นะฮะราคาเนี้ยมันก็ต้องซื้อคืนนะครับโดยรวมๆแล้วเขาก็เลยเชื่อว่าสุดท้ายแล้ว supply มันก็จะต่ำกว่า demand น้ำมันมันก็น่าจะประคองตัวได้แล้วก็เด้งขึ้นมานะครับ กลับมาที่เรื่องจีนจริงๆแล้วก็น่าสนใจนะครับเรื่องจีน เรื่องจีนเมื่อกี้ว่า สรุปแล้วเนี่ย ภาพรวมแล้วเศรษฐกิจจีนตอนนี้มันเป็นยังไงกันแน่ก็คือ โดยรวมๆแล้วอ่ะไอ้ที่เราปัญหาของจีนตอนนี้เศรษฐกิจจีนที่ตอนต้นปีที่ดูดูเหมือนฟื้นเนี่ยเขาไปแกะข้างในว่า มันเป็นมาจากภาค service เป็นหลักพวกภาคบริการ แต่ว่าถ้าเป็นพวกภาคผลิตจริงๆอ่ะมันยังแย่อยู่ อันนี้คือคือปัญหาของจีนตอนนี้คือภาคการผลิตมันยังไม่กลับมานะครับก็ ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้น้ำมันมันก็อาจจะตึงหนืดลงมานะครับ ถัดมาพอพูดถึงเรื่องจีนแย่นะครับมันก็มีอยู่ที่หนึ่งก็แย่ไม่แพ้กันก็คือไทยไทยก็จะมีความเสี่ยงเรื่องของ politics ใช่ไหมครับ เออ เราเราอาจจะมองว่า สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ